สวัสดีค่ะเพื่อนๆและคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ชัญญาจะพาไปล่องเรืออีกค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวทางภาคใต้ของเนเธอร์แลนด์ เดี๋ยวจะไปตกปลากันนะคะ เดี๋ยวดูวิวทิวทัศน์สวยๆด้วย ขอให้เพื่อนๆมีความสุขค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ริมแม่น้ำเขาก็จะมีวัวค่ะ เห็นไหมวัวนี่แปลกดี ตรงกลางสีขาว <laughs> แล้วก็วัวสีขาวมา อันนี้หงส์สีดำค่ะ เขามีลูกด้วย อันนี้ มาเลยแล้วอ่ะมากินขนมปัง ฮัลโหลฮู้ปากสวยจัง พ่อเขาก็มีนะตรงนั้น ก็แกล้งเจ๊ เราโยนขนมปังมาทางนี้ค่ะ <laughs> เห็นไหมน่ารักจัง ทำไมมองไม่เห็น กินอาหารกัน กินอาหาร กินอาหาร มาตรงนี้ มาตรงนี้ เห็นไหมเขาชอบใหญ่เลย กลัวด้วย อ๋อ เมื่อก่อนที่มาเห็นเขาน่ะ ยังไม่มีลูกเลย ทีนี้มีลูกแล้ว Family Big Pie ฮู้ <laughs> ฮ่าฮ่า คงไม่ใหญ่หรอ มันมีสาหร่าย <laughs> มันมีสีอันนี้ติด ฮู้ big big <laughs> ลายสวยมากค่ะเนี่ย สีเขียว แล้วก็จุดขาว <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าตกปลาได้ เราก็จะมีไข่ต้มด้วย ตอนที่ชัญญานอนจะบอกเขา บอกตากล้องว่า ต้มไข่ด้วย <laughs> 2 ฟอง เนี่ย ถ้าเราตกปลาได้ตัวแรกเราก็จะกินไข่ต้มกันค่ะ ดูซิว่า โอ้ยไข่อะไรบุบไปหมด <laughs> ไข่แตก ไข่แตก เดี๋ยวจะได้กี่คะแนนเนี่ย ตัวที่2ค่ะ ติดแล้ว ติดแล้ว เร็วเร็ว เฮ้ ตัวไม่ใหญ่หรอก ตัวเล็ก so หลุดแล้ว ดิ้นแรงมากเลยค่ะ ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะปล่อยละ ต้องวัดก่อนไหม ที่ผ่านไปที่ติดอีกแล้วตัวหนึ่งค่ะ Big big one Yes ค่ะ So <laughs> ตัวนี้สวยใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็สวยด้วย ตัวหนักนะ Hello เอาดีๆปักอะ หมายเลข4ค่ะ ฮ่า เร็ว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 ทำหน้าเปียก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเช็ดหน้าก่อนโอ้ โหมาใกล้ปากมันเดี๋ยวมันกัด ดูลายเขาค่ะ สวยมาก ตัวนี้ก็โตมากเหมือนกัน อ้วน แต่ตัวเมื่อกี้อ้วนกว่า ใกล้ๆเลยค่ะ close up โอ้ very nice number 5 <laughs> มาแล้วหมายเลข5ไปไหนแล้ว ไม่เห็นเลย ตัวใหญ่ไหม วู้ ใหญ่เหมือนกัน <laughs> ดึงใหญ่เลย วู้ yes <laughs> โอ้ย โอ้แข็งแรง นี่เป็น monster เลยค่ะ big one วู้ <laughs> so happy โอ้ย เดี๋ยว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 ไปแล้วน้ำตื้นๆ เห็นไหมคะเนี่ย เขายังไม่ไปวู้ไปละ เติมพลังค่ะ จะได้มีพลังจับปลา <laughs> เดี๋ยวยกปลาไม่ขึ้น กินแซนด์วิชกันก่อน อร่อยมาก อันนี้หมายเลข6ตัวหนึ่งเมื่อกี้หลุดไปค่ะ เร็ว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  yes ปลาบิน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  <laughs> ทำไมดิ้นจัง อันนี้หมายเลข6ค่ะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> เห็นไหมแข็งแรง ทางนี้ หมายเลข7ค่ะ ปลากระโดด ปลาบิน โอ้ โอ้ยเปียกหมดเลย หมายเลข7ค่ะ ใช่ไหม seven ออก อ๋อ หมายเลข7 ตัวนี้ก็สวยค่ะ เห็นไหมลายเขาสวยมาก ไปอีกตัวแล้วค่ะ เมื่อกี้ชยาเพิ่งโยนเบ็ดลงไป ได้ประมาณ เพิ่งปล่อยตัวนั้นไปได้ประมาณ2 นาที โอ้ฟาด โอ้ ฮ่าฮ่า Today is a good day. <laughs> นี่หมายเลข8ค่ะ สวยมาก โยนเบ็ดลงไปเมื่อกี้ เพิ่งปล่อยตัวนั้นไป มาเร็วมากเลย ได้เวลา Magic Box แล้วค่ะ เราจะเปิด <laughs> ว่ามีอะไรบ้างวันนี้ ทาร่า อยากอารมณ์ดีก็ต้องกินผลไม้ค่ะ มีเชอร์รี่ มีบลูเบอร์รี่ มีแอปเปิล แล้วก็มีผักด้วยค่ะ แครอท วันนี้ขออนุญาตกินก่อนนะคะเนี่ย อันนี้ยังไม่ใช่ที่สวนนะคะเนี่ย ซื้อมาเมื่อวาน แต่ว่าลูกใหญ่มาก โอ้ หวานจัง ออกมาที่แม่น้ำใหญ่ค่ะ ได้ประมาณครึ่งชั่วโมง มีปลาติดเบ็ดแล้ว โอ้โห เมื่อกี้มีเรือมาด้วย อ๋อ ได้แล้วได้แล้ว แข็งแรงจัง อันนี้แม่น้ำใหญ่ ปลานี่แข็งแรงค่ะ ไพ่ not bad <laughs> ได้เวลา <laughs> อาหารเย็นแล้วค่ะ มากินด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารัก อันนี้เป็นแรปค่ะสัญญาขี้เกียจ ไม่ใช่ขี้เกียจหรอกมาแถวนี้มันทำอาหารไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีที่แล้วก็ลมแรงด้วย เดี๋ยวจะกินกันแล้วนะคะ ขออนุญาตค่ะ โอ้ น่ากินมาก ใส่ไก่แล้วก็ผักต่างๆ เดี๋ยวเติม มายองเนสนิดหน่อยค่ะ โอ้ เยอะจัง ทีนี้ก็จะได้เวลากินแล้ว ขออนุญาตนะคะ อร่อยอีกแล้ว หมายเลข10มาแล้ว หลุดไป2ตัวแล้วค่ะ อันนี้ตัวที่10ฮ่าดึงแรงจัง <laughs> โอ้ โอ้ Flying fish อ๋อ หลุดแล้วเห็นไหม โอ้ ในที่สุดก็ <laughs> ถึงเป้าหมายแล้วค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะ ขับเรือไปทางโน้น ไปเก็บของนะ อาจจะได้อีกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวปล่อยละ อันนี้มีหงส์ค่ะ หงส์ดำ หงส์ขาว อันนี้ไม่มี3ตัวตรงเนี้ย โตแล้ว มาเจอเพื่อนอีกแล้วค่ะ เพื่อนรัก <laughs> สวยๆนะเนี่ย เรา <laughs> มาขึ้นเกาะค่ะ มาเจอวัวน้อยเนี่ย จะมาถ่ายรูปเขาถ่ายวิดีโอไปให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวจะถ่ายรูปกันนะคะ ตัวใหญ่ <laughs> กลัวเหมือนกันนะเนี่ย ตานี่ก็จะให้ไปหาเขา เดี๋ยวก็จะวิ่งมาชน <laughs> ทำไง ฮัลโหล เห็นไหมตัวสูงมาก ไฮ <laughs> อันนี้ก็นั่ง นอน วัวตัวเมียเห็นไหมเนี่ย วัวพันนม สวัสดีจ้า คุณแม่วัว สนุกไหม อุ้ยอุ้ย กลัว <laughs> ตัวโตจัง <laughs> เขาลุกขึ้นแล้ว เราก็จะ กินแอปเปิลรอบสองค่ะ เหลืออยู่หน่อยเดียวกับ ลูกอะไร บลูเบอร์รี่ <laughs> เมื่อกี้เรา <laughs> ชยาก็กลัววัวนะคะ แต่ก็ ขึ้นเกาะไปดู เขาก็ไม่ทำอะไร ก็นอน สบาย นอนตากแดด กินด้วยกันค่ะ ค่ะ วันนี้ก็สนุกมาก ออกมาอยู่กับธรรมชาติได้เจอสัตว์เยอะเลยค่ะ ทั้งหงส์ ทั้งลูกวัว แล้วก็ได้ตกปลาค่ะ มีความสุข ได้อยู่ผ่อนคลาย ยังไงก็ฝากกดติดตาม Follow Joy ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย How do.